สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เวลาก็สิเที่ยงๆแล้วครับเที่ยงแล้ว มาเบิ่งความพร้อมของ กองกฐินครับกองกฐินบ้านสังแป้น บ้านสังแป้นครับ ทอดวัด โพธารามบ้านสังแป้นเฮานี่แหละครับพี่น้อง ครูบาอาจารย์เพิ่นยังรอเบิ่งอยู่พี่ นมัสการครับอาจารย์มาแต่ไสคือยางมาแต่ โอ้ <laughs> อาจารย์เพิ่นก็ หากาแฟครับ อาจารย์ป้งครับ เพิ่นก็ ไปอยู่ทางพุ่นล่ะทาง วังสามหมอทางพุ่นล่ะครับ เพิ่นก็ลงมาซอยงานครับ นี่คือกำลังตำเตรียมความพร้อมครับ นี่คือบริวารกฐินเพิ่นก็เก็บมา มาแต่ไร่แต่สวนครับมาแต่ไร่แต่สวนก็มา อนุโมทนา นี่คือ กรรมการ เพิ่นก็ดูแลอยู่นี่แหละครับ ญาติธรรมสายวัดสายบุญครับมีแต่สายบุญครับสวัสดีครับ สวัสดีครับก็ประมาณนี้ครับ คือเตรียมความพร้อมครับ ช่วงนี้ช่วงเตรียมความพร้อม
งานจำกัดจำนวน
ครับ ครับ
มีโอกาสจังไป พระเพิ่นรับได้บ่อนเดียว เฮานี่ทอดได้คู่บ่อน
ประมาณนี้ครับ นี่คือ เครื่องบริวารของกฐินครับ พี่น้องก็บ่ทันเห็นก็เบิ่งนำผมครับเบิ่งไปเรื่อยๆ นี่คือเตรียมความพร้อมมื้อนี้วันรวมครับ มื้อโฮมเพิ่นว่ามื้อโฮม นี่คือองค์กฐินครับ องค์กฐินครับพี่น้อง
เขาก็กินได้ญี่ปุ่นก็กินอันเขายังเขา
นี่ครับ ประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่ก็คือกรรมการ แม่ผู้ใหญ่บ้านแม่ผู้ช่วยเพิ่นก็ นั่งรอ ญาติธรรม อยู่ครับ ประมาณนี้ครับ ครับก็ <laughs> สื่อสารให้ลูกหลานพี่น้องเฮาได้เห็นนำกันนี่แหละครับ ครับสวัสดีครับ ประมาณนี้ครับ เอาเห็นต้องเห็นครับต้องเห็น
ขึ้นสวรรค์กันเด้อบาดนี้
ครับครับครับมา สาธุ นี่นะ นี่ก็ ลุงลาวันแสนโคตรโอ้นามสกุลผมเด้อครับนี่เด้อ <laughs> บ่ได้สงวนครับ ใส่นำกัน <laughs> เสียบเลย นี่คือลุงลาวัลย์ หลานไพร่ครับ หลานไพร่ หลานไพร่ คนใฝ่ดีมันต้องอยู่สูง ประมาณนี้ อ้าว เสียบไหม สาธุ <laughs> ประมาณนี้ครับ ชุมชนบ้านช่างแป้นนะก็มีความม่วนซื่นครับ นั่น ส่วยสกลคือบ่มาตีเนาะ ส่วยสกลไปไสเนาะ <laughs> ประมาณนี้ครับ เอ้า อดีตผู้ใหญ่บ้านบุญธรรม สวัสดีครับ สวัสดีครับ เพิ่นก็มาดูแลคือกันครับ นี่ก็คือ สท. ครับ สท. ใหม่ๆ ครับ ฮ้อนๆ ยังบายแขนบ่ได้ครับ ยังฮ้อนวืดๆ อยู่ ใหม่ๆ ครับ คือสายทอง จันทพันธ์ เพิ่นก็ช่วยเหลือเกื้อกูลนำหมู่บ้านเฮา ดูแลไปเบิดครับ ทุกอย่างที่เฮ็ดได้ ลาวเฮ็ดซอยเบิด นี่ครับ พี่น้องเฮาก็นั่งรอ คุยกันเล่นรอญาติธรรมเฮาลงมาก็ต้อนรับครับ บ้านไกลบ้านไกลลงมา รอต้อนรับขับสู่เพิ่น <coughs>
เบิดแฮงเลยนี่ หัวเว้ย ง่วงหนาเลยมันหัว
ครับ ก็ประมาณนี้ครับผม นี่คือโบสถ์วัดโพธารามครับ โบสถ์ 100 ปีครับ โบสถ์หลังนี้ สิม พ่อใหญ่แม่ใหญ่ว่าสิม สิม แต่ก่อนเป็นเด็กน้อย มีช่วงใหญ่ขึ้นมาเพิ่นพาเอิ้นโบสถ์ จั่งรู้ว่าโบสถ์ครับ แต่ก่อนรู้แต่สิม สิม เพิ่นว่า ผู้เฒ่าโบราณพาเว้า พาเอิ้นครับ มาทางนี้ก็กุฏิไม้ครับ มีหลังเดียวครับ จ่งไว้เพิ่น <coughs> เอาไว้ให้เบิ่ง ให้ลูกให้หลานศึกษา ศึกษาหาความรู้ว่า เพิ่นมีกุฏิไม้ เพิ่นก็บูรณะขึ้นมาใหม่ แต่ยังบ่แล้วเสร็จครับ ได้ยกพื้นสูงขึ้นครับผม เนี่ย บันไดก็ยังบ่แล้วครับ ยังขาดจุดปุดอยู่ ทันละเฮ็ดหยังอยู่ครับ <laughs> ประมาณนี้ครับ นี่คือกุฏิไม้ครับ แต่โบราณ แต่รุ่นหลวงพ่อประโสดโพธิคุณ แต่พุ้นครับ แต่หลวงพ่อโจมกุสโลครับ เพิ่นได้สร้างขึ้นไว้ ไว้ให้ลูกให้หลานได้เบิ่งครับ บ่ได้ถิ่มได้นั่นเลย นี่ก็ซุมเกิดขึ้นใหม่แล้วครับ กุฏิน้อยๆ กุฏิเกิดขึ้นใหม่ ทรงไทยสามสี่หลังครับ ทั้งหลังนี่เป็นทรงไทยครับผม นี่คือพื้นที่วัดครับ ผมก็พาเบิ่งไป ประมาณนี้ครับ นี่ตอนช่วงเที่ยงๆ บ่ายๆ แล้วครับนี่ พี่น้องเฮากรรมการทุกคนก็กินข้าวอิ่ม นั่งพักผ่อนครับ นั่งพักผ่อน ครับ ก็ประมาณนี้พี่น้องก็ขอขอบคุณพี่น้องคู่ๆ คนที่เข้ามาชมครับผม ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงทุกคนทุกครอบครัวครับ ที่ 1 วันที่ 16 ก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ เด้อพี่น้อง ได้เป็นเศรษฐีใหม่ขึ้นมาอีกครับผม ก็ขอสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง